ผู้เข้าร่วมพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างในวันนี้ เนื่องจากปัจจุบันสถานการณ์ยาเสพติดของประเทศไทย มีลักษณะเด่นคือการลักลอบนำยาเสพติดเข้าสู่ประเทศไทยในปริมาณที่สูงมาก และพบว่ายาบ้ายังเป็นตัวยาหลักที่มีการแพร่ระบาดมากที่สุด โดยเฉพาะในกลุ่มเยาวชน รวมถึงอาจส่งผลให้เกิดผู้เสพรายใหม่ การกำหนดนโยบายในการป้องกันจึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งสำหรับการควบคุมยาเสพติด และควรดำเนินการควบคู่ไปกับการปราบปราม เพื่อให้สังคมไทยปลอดจากยาเสพติดได้อย่างแท้จริง ประกอบกับห้วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมศกนี้ มีวันหยุดราชการติดต่อกันหลายวัน ซึ่งจะเป็นช่วงโอกาสในการลำเลียงยาเสพติด จากนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้มีการให้มีการบูรณาการแก้ปัญหายาเสพติด อย่างครบวงจร มุ่งความสำคัญกับหมู่บ้านและชุมชน โดยตั้งเป้าหมายในการลดจำนวนผู้เสพรายใหม่ ทำลายเครือข่ายการค้าขาย พร้อมสร้างแรงจูงใจให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ตำรวจภูธรภาคหนึ่งจึงกำหนดให้เปิดยุทธการปราบภัยรี ประกาศสงครามกับยาเสพติด ในในระยะแรกกำหนดให้มีการระดมกวาดล้างในห้วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ถึงวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีจุดหมายจุดมุ่งหมายในการปราบปรามยาเสพติดอย่างจริงจัง ตัดวงจรระหว่างผู้ขายและผู้เสพ โดยให้มีการเอ็กซเรย์พื้นที่ทุกตารางนิ้ว ดำเนินการกับผู้ขาย ทั้งรายใหญ่และรายย่อย การขยายผลยึดทรัพย์ตามมาตรการกับผู้เกี่ยวข้อง